เฮ้ย นี่ไงเต็มหัวหนึ่งที ร้อนอ่ะ เฮ้ยเรามารวมข้างนอกก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยชุบใส่ไปรวมข้างนอกก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเล่น
มารวมรถเนี่ย
ดูคนก่อนดูคนเราก่อน
ไอคิโออ่ะ
หาศพอยู่แล้วกูชุบอยู่คิดว่าพี่ชุบอยู่นะ
โอเคครบแล้วพี่พี่วอนลงมา
เอาครบห้าโอเค สู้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 
พี่วอนลงมา
วอนหรือคะนับมึงอะครบห้าไอ้วอน
หนึ่งพี่วอน
เอ้า
ไปไหนเนาะ
ปืนสองกระบอกนะ
ใช่ปืนไดมารุสองคน
ใช่ปืนสองกระบอกข้างใน
ปืนไดมารุสอง
เอาข้างหน้าก่อนไหมเนี่ยไอ้
ได้เมนให้เลย
เนี่ยเคลียร์ข้างล่างมาเนี่ย
อันนี้ก็ครบห้าใช่ไหม
ไปปล่อยปืนเลยเดี๋ยวล่วง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง เดินอยู่หลัง ฮะ ฮะ มาทำอะไรอ่ะ ป้าเฮ้ย จนลูกเมื่อกี้ป้าโดนอะไรวะ ยังไม่เห็นท่าทางของมันที่เอาออกไม้มาตีปลานะ งงว่ะ สวย อยู่ด้วยกันก่อนนะเพื่อนตายปะ เล่นเล่นมันก่อนนะ เฮ้ยไปช่วยเพื่อนเราไป เอ้ยนี่เขาจะไปชบเนี่ย
แดงเข้าเรา กูกลับไปช่วยกลับไปช่วย
เฮ้ย
โทษ
ไอ้เหี้ยแก๊งมอส ของจริงว่ะ
ขอบตี้ครบห้าแล้วใช่ไหม
เลทร้อนเนี่ย
เฮ้ย
ใครมีเยอะอยากเลทร้อนใครอยากปล่อยก็รีบปล่อยอะไรประมาณนั้น
เฮ้ยตีไม่เซเลย เฮีย มอส
340อ่ะ
ของจริง
จะขึ้นสนาม
ของดี ของดีประเทศไทยอ่ะ อืม
พี่วอนมาคนนี้พี่วอนมา
กำลังไป
ดีเลย
กูฝืนว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ยังโดนตะกูเพื่อนบร
ไม่ตาย
สวยงามเพื่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อนมีปืนอยู่
ปืนมาปืนมากูต้องเปลี่ยนเป็นมีดเล่นปืนว่ะ
ปืนอยู่ไหน
คุ้มมะเนี่ย
ปืนยิงจากไหนวะ
ข้างในข้างในข้างใน
ปืนบนหลังคาปืนบนหลังคา
ข้างใน โอ้โห
ร้านไหนวะ
นี่เนี่ยปืนบนหลังคาได้ยินเสียงปืนอยู่ยิงอยู่เห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้ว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 
เห็นปะ ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
คือไม่มีใครสนใจเก็บ กล่องเลยอะตอนเนี้ยคือตีกันอย่างเดียว ใช่ใช่
เฮ้ยสีนักรีเพื่อน
เฮ้ย กูต้องตีมุมไหนเกียร์ตัวหัวเขาวะ อืม เล็งกันเล็งกัน หามุมแทรกยากว่ะ
เข้าไปถีบไม่ได้วะ
สวย อย่ามะม่วงไงจ๊ะ เฮ้ย นี่ไงเต็มหัวหนึ่งที ร้อนเหรอ อืม สวย
เหมือนมีคนเก็บอ่ะเหมือนได้ยินเสียงมีบอกว่ามี
มีบ้างมีบ้างไปดู คนเก็บมีคนเก็บ ดักเก็บอยู่
ฉันเขียนชื่อเธอลงข้างๆและเริ่มจินตนาการว่ามีเธอกับฉันอยู่ในโลกของฝันกลางวันสร้างคิดว่ามันคงเป็นความสุขและรู้สึกปลอดภัยราวกับที่บ้าน
ตายหนึ่ง ตายอีกเอ้ยไม่ตาย
เองต้องการที่สำคัญคือมีเธออยู่ด้วยแม้ว่าในโลกของความเป็นจริงมันจะมีเพียงแค่ฉันนั่งอยู่ที่เดิม
โอ้ยเชี่ยแทรกกันน่ากลัวจัดแกงกู
แสงแดดกับลมอ่อนๆพัดเข้าหาฉันโดยไม่ต้องเดินแต่ก็ไม่รู้ว่าในวันข้างหน้ามันยังมีอีกกี่อย่างที่ยังหาไม่เจอ
เอ้ย น้ำ
แต่ที่แน่ๆเลยใจของฉันมันไปอยู่ที่เธอ
น้ำไม่เบรกให้ลงเลยนะ
ไอ้นี่เป็นจุดสุดท้ายแล้ว
ตีอย่างเดียว ไม่มีเบรก ตะกี้ไม่มีเบรกอะนะน้ำลุก
หนูตาย
เฮ้ยคีโอฮะ
และนั่งมองใบไม้ที่ลมพัดไปว่าฉันถูกสะกดอยู่ภายในห้วงช่วงเวลาที่ฉันหลงรักใครอธิบายไปยังไงก็ไม่ถูกรู้แค่ว่ามันมีผลกับใจคงเป็นความรู้สึกที่ดี
ว้ายปิดไปเปล่า
ถ้าฉันนั่งอยู่กับเธอจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าฉันหวังมากไปเกินตัวมันจะดีหรือเปล่าถ้าไม่รู้ว่าจากนี่ไปนู่นเป็นระยะทางหรือว่าใจที่ห่างและถ้าหากฉันตะโกนออกไปเพื่อบอกเธอจะได้ยินหรือเปล่า
ปิดไปเปล่าปิดไปหรือเปล่าบอส ปิดไปหรือเปล่า
ว่าเธอสวยมากท่ามกลางแสงแดดของรอยยิ้มที่ปาก
ปิดไปหรือเปล่า กูนะปิดไปหรือเปล่า ของจริงว่ะ ตัวมึงแม่งไม่ล็อกเลยอ่ะ เอ้ย
จู่ๆเธอก็หันมาสบตา ฉันก็ไม่ทันที่จะหลบตาเธอก้าวเข้ามา ใจฉันมันยิ่งเต้นแรงขึ้นเธอนั่งข้างๆเขียนชื่อข้างล่าง
เนี่ยไอ้หมวกแดงอะตัวไม่ล็อกเลย
อมยิ้มตอนที่เห็นชื่อเธอและเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับบอกฉันว่า
สวยพี่กี้น้องพี่ของดีกว่า
แววตาฉันก็สวยเหมือนกันเธอเปิดเพลงนี้จากใน list ทำเสียงอ้อนอยากให้ร้องให้ฟังชมเพลงฉันดีพร้อมหยิบทิชชู่ซับหน้าของฉันที่มันแต่ฉันเกิดสะดุ้งความสุข ทุกอย่างก็ได้จบกลางคันฉันลืมตาขึ้นจึงพบว่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหมวกแดงมันน่ากลัวนะเว้ย
ทั้งหมดฉันแค่ฝันกลางวันไปเองคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยสไลด์ไหม เกิด เชี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยภาพเหี้ยอะไรวะน่ะ กระโดดไม่ขึ้นเนี่ยได้เสียงไปกว่าปะ เฮ้ยเฮ้ย เลือดตายมาแล้วปะวะตายมาแล้ว แล้วลูกสุดท้ายด้วยนานเราจะสองเดียวละได้กินน้ำว่างต่อ
เต็มแล้ว ได้ ด้านในมี
อืม อืมพี่หมวกแดงนี่ไงดูพี่หมวกแดงหมวกแดงซะก่อน เมย์ได้หมดทุกมุมอ่ะ เดี๋ยวดู ดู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 จับตามอง แต่เขาเก่งแหละเขาไม่ได้โปรหรอก แต่ คุ้มป่าวะเนี่ย แต่ดับละ แต่ต้องไม่เอาของให้น้องๆก่อนนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เฮ้ย มาไงวะฮีโร่ เจอกูแน่ ย้อนมันก็แพ้ดูไว้มาแล้วไม่เป็นไร ไหว
ไปถึงได้ปืนตายปืนตายไปแล้วปืนตายแล้ว
เอาเจี๊ยบ เฮ้ยอะไรมาปิดอะไรแกกูเนี่ย
เก็บเธอไว้ในความทรงจำฉันยังเห็นเธออยู่ในช่วงทำนองที่ฉันเป็นคนประพันธ์
สวย
หลักๆยังมีเธอเข้าไปร่วมฉันบอกคนอื่นว่าลืมเธออยู่ประจำ
เฮ้ยอย่าพิกกี้สวยกูเมมละนั่นแหละ ไอ้เฮีย อ้าวหมดละ เฮ้ยเดี๋ยวคนนึงขออนุญาตแทรกอ้าวอ้าวตาย
ปืนตายแล้วปืนตายแล้ว
ไม่น่าได้เลยดูไม้ดูไม้เพื่อนเขาดิ ดูไม้เพื่อนเราดิ อย่างนัว
เอม
หัวซองจัดอะ เอาละไป หนูมาไงเนี่ยหนูไอ้หนู เย็ด เฮ้ยบูศพ เฮ้ยถ้ากูได้เวียนนะตาย
หมดเวลาแล้วครับพี่หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ
หมดแล้ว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 พอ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 
ก็ แหลมนิดนึง
อ่ะรถจอดไหนวะเนี่ยไอ้
รถอยู่ไหน ชิบหายละอ๋ออยู่นู่น airdrop เจอแล้วเขียงแล้วเดี๋ยวเบอร์ของให้
ไหนอ่ะ
ปิดเสียงละ เพน40เกาะ33
หรอ
เพน40เกาะ33 AD 25สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
จับ